นี่ไงสัตว์สจวด
เออเทรนมาเทรนมาเทรนมาสจวต
จะไหววะเจอ
ก็มา
เจออีลินเนี่ยนะ
อีลินเนี่ย เจออีลิน
มึงเอาสุจวตมาดูมาเจออีลินเนี่ยนะ ไอ้เช้า
กูเออกูคิดไงเหมือนกัน
มึงตะลึงกับกูเหรอไอ้เหี้ย ไอ้เช้า
ตัวนึงโอ้ยเฮียเฮียเดียว
อุ้ยเหี้ยโอ้ยว้าว กูรอดว่ะ
เป็นกังฟูไอ้เหี้ย
เพื่อนกัน
ก็ว่าไอ้เหี้ย
หนี
กังฟู
เขาใช้วิชากังฟูหลบหลีกไว้
ไอ้เฮียเลยเฮีย
ไม่เป็นไรยังไม่แตก
กูเป็นหมาป่ายังมึงเห็นไหม
ว้าย
ยังหายใจอยู่
มันจะสวกกูไอ้เหี้ยโอ้โหเหี้ย
เฮ้ย
โอ้
โอ้
อุ้ยเหี้ยรอดอ่ะเฮ้ยไม่รอดอยู่ดีโดน
โห
โอ้ย
เผา
ไปเลยโปเล่นจากการ
มาแล้วมาแล้ว
เหี้ย เออนี่ขอคิวสักคิวหนึ่งเอาละดักซิ
โอ้
อันนี้ไงสอง
วเรียบร้อยโดนตันครับ โอ้โหตายโอเคสวย ปาบโดนโดนกูเข้าไป
งั้นกูไม่เล่น
มอบเลยเฮียมอบเลย
เออไอ้สัส ยิงไม่แรงแต่ยิงนะลิงไม่แยงเฮ้ยยิงยิงไม่เลยยิงไม่แรงแต่ยิงอยู่นะครับโอ้โห
เฮียมอบเลย
triple kill ไอ้นี่ขนาดกูยิงไม่แรงนะเนี่ยว่า
โอ้ยเช็ด กูโดนปืน
ฮิวเกอร์ซกเล็ก
อะไรวะ
ต้องการเรื่องกิลเลอร์กูจะเป็นราชามังกรแดงเลยเฮีย
<laughs>
อุสโซ เจอกูราชามังกรแดงกูนี้เฮียโดนกูแน่
เดี๋ยวกูแบนอันนี้ให้อ่ะเฮียเฟอร์เรน
โอ้เย็นแม่
เออ
ฟลอเรนติโน่เฮีย
มึงหยิบบูสโตมามึงตัวระเบิดแน่ไอ้เฟิร์ส
โอ้โดนแปะทีหนึ่งกูไปหาพระเจ้าได้ตอนนี้นอกจากใครหวั่นไม่หวั่นอยู่แล้ว
ใครหวังไงอ่ะออฟเลยไม่ใช่พวกมึงนี่หว่า
หรืออีลินดิวะ
เออ
เออใครกลัว
เฮียอาเซนกาไอ้สัสเออด่า
เอ้าไอเซนก้า อ้าวเจอกูโซกู
ก่อนที่มันจะกดงั้นกูกดก่อนเลย
เออมึงกดก่อนเลยเฟอร์เรนอะ
เฮ้ย อาจารย์ชนะร้อยเปอร์เซ็นต์ว่ะใครวะไอ้เหี้ย
เฮ้ย
ฮะ
เฮ้ยติ๊กตอกเฮ้ย
เอ้ยเอาดินะ
เอาเอาให้เขาดิ
เฟนปา
เออเฟอร์เรนปา
ก็เขาไม่กดขอไอ้เหี้ย
ก็ไม่ขอมามึงกดแสดงอัตราชนะเพื่ออะไร
เขาไม่กดขอ
อีลินไปแล้วไอ้เหี้ย
แสดงอัตราชนะเออของคนเออ เออมาเลยอีลินอ่ะเดี๋ยวเจอบูโซคนนี้
<laughs>
ราชามังกรแดง นั่นแหละนะ
เอ้ยม้า
เซตดาเมจด้วยเหรอ
มึงจะดีจริงนะใช่ไหม ม้าโลมแน่เลย
มา ม้าป่าไอ้เหี้ยอีลินแครี่ม้าป่า
มาเล่นม้าอย่างนั้นน่ะกูเล่นอะไรดี
ขอไปดิ ไอ้เหี้ย
นี่ไงสัตว์สจวด
เออเทรนมาเทรนมาเทรนมาสจว
จะไหววะเจอ
ก็ม้า
ตเจออีลินเนี่ยนะ
อีลินเนี่ย เจออีลิน
มึงเอาสุจวตมาดูมาเจออีลินเนี่ยนะ ไอ้เช้า
กูเออกูคิดไงเหมือนกัน
มึงตะลึงกับกูเหรอไอ้เหี้ย ไอ้เช้า เหี้ยอะไรเนี่ย เหี้ยเอ้ยกูก็แบบว่าสจวตมาเจออีลินเนี่ยนะ
เออวะสจวดเจออีลินวะ
โอ้ยเหี้ยเจอซิว
วันนี้ต้องพ่อไปวะ
เอาเรียบร้อยแล้วกูกูไร้บทบาทเกมนี้กูกู no carry ทีมเราไม่มี carry นะครับ
จบไอ้เหี้ย จบไอ้เหี้ย กูก็แบบว่า
ไอ้เหี้ย
มึงสจวตดิเวนตานี้มึงมองแค่บอลขาดเลยเหรอไอ้เหี้ย
เหี้ยตานี้มึงมีแค่วอขาดที่เล่นด้วยไงไอ้เหี้ย
เจอ มึงรู้ไหมสามสี่ตัวห้าตัวเนี่ยฆ่ามึงทั้งหมดทุกตัวไอ้เหี้ย บอลขาดก็มีทูดาเมจแต่ถึงจะไม่แรงเท่าไหร่ก็เถอะไออาร์ดูอินก็มีไอ้เหี้ย โดนแน่มึง
อ้าวเหี้ยกูนึกว่าจะกดอ้อยมาซะอีก
เรียบร้อย bye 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 carry กูจะ
อะไรอะไรเอฟ ซี เอฟซี
กูจะ go to support ไอ้สัตว์พวกมึง
ไอ้
ดู
บอกกูไม่ใช่ เอฟ ซี มึงมาถึงแฟตมูฟไปเหี้ย
อ๋อ
เอฟ ซี บอบอ ไอ้วะไอ้เหี้ย เอฟ ซี ใคร
เอฟ ซี ใคร เอฟ ซีเอฟซีกูหรือ
เฮ้ยเราพิมพ์ไปเลย
เอฟ ซี มัน
พิมพ์ไป เอฟ ซี ครับแล้วเราก็บอกว่าใครวะ ใครวะ
<laughs>
ใครใครวะ เชื่อไหมโอ้โหเชื่อ
เฮ้ยเขา TikTok เขาอาจจะดังดังก็ได้ TikTok เขาแบบดังมากเลยไง
เออแต่มันเรียนกูสองพันห้าแล้วกูยังไม่เห็นมีเมียกเนี่ย
ต้องต้องถามเขาอะไรอัดคลิปอยู่ไหมครับอะไรเงี้ย
บางทีนะ แล้วเราก็บอกว่าใครวะ ชื่อคำว่าว้าได้ไหมว่าใครวะ
มีใครวะ
ใครวะ
เออออกกันเวทชิ้นแรกเลยดีมั้ยเนี่ย
กูเจอม้าเหรอวะหรือว่ากูเจออายุ
เออออกออก
เจอใครก็ช่างแม่งไงเหี้ยสู้ได้หมด
damage ชิ้น ออกออก damage ชิ้นหนึ่งแล้วก็ไปออกกันเวทต่อไอ้เหี้ย
ออกกันเวทสามชิ้นอะในเกมแม่งมีกันเวทสามชิ้นออกสามชิ้นเลย
มึงออก มึงออกโอเคครับก็ออกต่อเลย
ก็จะไปหยิบไฮยาเตะแล้วนะแต่ไม่ทัน
ไอ้เหี้ยกูกูเห็นมือไอ้เหี้ยประมาณเหี้ยเลย
พวกกูกันหลง <laughs> พวกกูกันหลง
ไอ้เหี้ยตลกวะ
สัจจวด มันจะ
กูแบบ เหี้ยอะไรเนี่ยเท้าตลกกู
ตามอยู่นะสิ
โอ้ยเย้ได้คนดังอะ
มันคือใครอ่ะ มันคือใคร
ใครวะ
มันคือใคร กูหรือมัน มันแหละมั้งพี่ชายคนนี้อาจจะดังก็ได้
ใคร ใครวะ คนสีกูบ้านนอก
ได้เล่นมุกนี้เลย
เฮ้ยเหี้ยเหี้ยเหี้ยเดี๋ยวโบลโบลโบลโบคลามกาโบ
อ่าเราโดนละไอ้ปันยูเมเตเตะ
ลงไปช่วยได้ไอ้ผี
ลงมาช่วยกูท
ภาพี โทษทีมีแค่สองขาเหี้ยจะลำบากเลย
เอเด้สวย ไอ้ปันหนึ่งลุมสองว่ะ
โอ
เออ้
ยโดนไอ้เหี้ยแม่ง
อยากมีขาสักสี่ข้างไว้ที่
เป็นหมา แปลงร่างเป็นหมา skin มันก็หมาอยู่เลยไอ้เหี้ยมันจะเป็นหมาอีกแล้ว
ตัวมาอีก
ไอ้เหี้ย
วูฟแฟงไอ้เหี้ยไม่เห็นวิ่งเหมือนแค่วิ่งให้มันเหมือนวูฟหน่อยดิวะ
มา วิ่งเหมือนแพะเขาว่าไง อยากเป็นแพะเหรอ โอเค อย่างว่าแล้วคนเราเลือกเกิดไม่ได้
มึงลงไปไฟท์ก่อนแล้วมึงบังคับไฟท์ไอ้เหี้ย
อีกตัวนึงโอ้ยเหี้ยนิดเดียว
อุ้ยเหี้ยโอ้โหว้าว กูรอดว่ะ
เป็นกังฟูไอ้เหี้ย
ไม่ใช่เลย
ก็ว่าไอ้เหี้ยอะไรมันกังฟู
หนีเขาใจวิชากังฟูหลบหลีกไว้
เอ้ยพิกเกอร์เลยเหี้ย
flicker ทำไมอ่ะโอ้ยเหี้ยมัน flicker มาเอามึงไปเลยโอ้ย
ไม่ไม่พิกเกอร์หนี
โคกแข็งป่วย
เฮ้ยซิล
นี่นะโคกแข็งป่วย
skill สองกูการเวทนะเว้ย
ฮะ
เหรอวะ
เว้ย
เหรอวะ
ขอเดินลงให้คนเราเลิกขี้โม้ครับไอ้เหี้ย
ตั้งแต่เมื่อไหร่
เฮ้ยอีลินจะตายแล้วไอ้สัตว์ มันจังหวะนี้จังหวะของกูแล้วหรือเปล่าโอ้ไม่ได้หรอก
โอ้โหเหี้ย
เลือดแม่งกลับมาเต็มแล้ว
โอ้ no โอเค
เหี้ยเดียวเอง กูเล่นแรงแทงดีอ่ะ
เซโอ้ยเหี้ยมันมาเล่นกู
เล่นดาเมจมันตายไปแล้ว
มันมาเล่นกูใครก็ได้ช่วยด้วย ไม่ช่วยตอนแรกนี่
น่าจะเล่นม้าว่ะม้าอังตีไปแล้วอ่ะ
ปกตินะ โอ้ไม่ดีเลยปานเล่นมา
เตือน
หมายถึงอังตีใส่ม้า
อ๋อ
แย่ว่ะ
อุ้ย
ลายทรัพย์สิน
ว่าไก่มีฟอยไหม <laughs> ว่าไก่มีฟอยไหม
แย่ว่ะไอ้พวกทำลายทรัพย์สินไว้เหี้ย
<laughs> เอ้ยไอ้เหี้ย
นี่ต้องชดใช้ค่าสิ
ทำไมเกมนี้มันยากลำบากอะไรวะเนี่ย
จด
กูไม่ซื้อแล้วจอกเกาะ
มึงก็ก่อนที่มึงกดมาเจอไอ้
เกาะกันเวทเลย
เหี้ย หยิบตัวเฮียอะไรมาจงเบิงตากมึงดู
<laughs>
มึงหยิบตัวเฮียอะไรมาไอ้เฮียเอ้ย
โดนตอดไม่พักเลยครับ
อืมสับ
ถึงตาผมพวกมึงต้องตายมั่งอะไรเหี้ย
เอ้าเชี่ยมานาหมด
เออนี่ กูแบบว่าเป็น
มานาหมดไอ้เหี้ย
เป็นตัวล่อดาไป
หมด
แล้วมาขี่ม้ามาทำไม
เอ้ยเอ้ยอะไรมึงอะ ไอ้เหี้ยมันเรื่องมันจบหมดแล้วสลัน
โอ้ยเหี้ยฟิกเกอร์
เรื่องมันจบแล้ว
โอ้เฮียกูไม่ได้
เฮ้ย
กลับบ้านดีกว่าเฮีย
เด้ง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 
เรากลับบ้านไปเติมมาดีกว่า
ไอ้เหี้ยงานวัดมันจบไปแล้วเว้ยเหี้ย
มานาจะหมดเลยเหี้ย ไอ้เหี้ยงาน งานเลี้ยงยังไม่วันเลิกลาแล้วตอนนี้มันเลิกแล้ว
<laughs>
งานเลี้ยงมันจบไปแล้ว มึงมาทำไมเนี่ย
เตยเลนกูเหงามากเลยอะอยู่กับอีลินสองคน
โอ้เหี้ยกว่ากูจะเคลียร์ creep เสร็จควย
ฉันอยู่กับอีลินมันเหงามากเลยนะ
กว่าจะเคลียร์ creep เสร็จ
ไอ้เฮียอีลินไม่ทำอะไรเลยอะไม่สู้กูด้วยซ้ำอะ
อ้าเหี้ยแม่ง
แล้วท่านี้มันชนะเลนกูแบบสามร้อยเปอร์เซ็นต์อะตอนเนี้ย
มันคิดว่า skill สองมันกันเว้ยจริงก็แบบ
เออมันอาจจะคิดว่า skill สองกูกันเวทก็ได้นะเว้ย
จิตปรุงแต่ง เฮ้ยมานาพอดีเลย
อย่าขึ้นไปนะอย่าขึ้นไป
อุ้ยเฮียโอ้โห
อยากขึ้นเหี้ยอะไรเหี้ยกูเจอซิวอีกแล้วไอ้เหี้ยเอ้ย
โอ้กูหลบแบบดิจิตอลไฮเทค
แต่ว่ากูเอาม้าไปได้
อิชโอ้ไม่โดน
แต่เริ่มมืดแต่ละเดโอ้โอ้โอ้ no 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 ปั้นลองมันฟาดนะ
คือมึงจะมาช่วยกูหรือไม่จะไม่ไม่มาช่วยเนี่ยมาอยู่เลนดิ
ก็มันไปไม่ได้ไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์มันไปไม่ได้เข้าใจไหมเจอตอ
โดนขวางทาง อ้อมก็ได้
เออเจอตอไอ้เหี้ยไปไม่ได้
เกินไป
เฮียแม่งสร้าง
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ เออสร้างไอ้เหี้ยผิดทาง
ลำบากนะเว้ย
เพราะว่ามึงเจอคอไอ้เหี้ยเรียกลากมีคออยู่สองอันไงเหี้ย
เจอนะ
สู้ๆเพื่อนสู้ๆเพื่อนเกมนี้ฉันแบบโนบทบาทอะ
อาณาตัวมึงเก่งตายโอ้เหี้ยโวย
รอรอกู late game อะกูเล่นเป็น carry ใน Dota เลยตอนเนี้ยกูแบบฟาร์มอย่างเดียว
เหี้ยไปนะเหี้ยแต่เมื่อกี้มา
กูได้ทอยละขึ้นของ damage ละเดี๋ยวไม่มีของ damage ช่วยเพื่อน น่าจะเอาตัวรอดจากเวทได้ดีเยอะขึ้นเยอะนะ
พวกกูสองตัวทั้ง
อยู่ได้ยังอยู่ได้พวกเนี้ย
ถ้าไม่
กูนึกว่ามึงจะออก
เออมาเคลียร์กลางด้วยครับกลางจะแตกแล้วพี่
damage ก่อนนั้น
ไอ้เฟิร์สกำลังไกล
ผมขึ้นไปเคลียร์ให้เมื่อกี้เหี้ยล่างกูเกือบแตก
ใจ เย็นไอ้เหี้ยกูเป็น มังกรแดงนะมึงเห็นไหม ไม่เป็นไรยังไม่แตก
กูเป็นหมาป่าเนี่ยมึงเห็นไหม
ว้าย
ยังหายใจอยู่
มันจะสวกกูไอ้เหี้ยโอ้โหเหี้ย
เฮ้ย
โอ้
โอ้
อุ้ยเหี้ยรอดอ่ะเหี้ยไม่รอดอยู่ดีโดน
โห
โอ้ย
เผา
ไอ้เหี้ยคำพูดมึงจะแม่งหายเลยก็
รอที่
เสียงจะแม่งหายเลย
เหี้ย
แหมโดนโดนไอ้สัส
ลุงนี่กูเอาพลังแฝงรวยมาดีกว่าวะพลังแฝงนี่กูไม่ได้เล่นอะ solo queue
มาดิมาดิเอา no fuck it
solo queue ในป้อม คีดิคูฝากเกมจะไปเดินรับ ulti มาทำไมเล่า
ไปแล้ว
โอ้ยมี passive นี่หว่าเออขอโทษแล้วกัน
ไปเลยโฟเรนจากการ
มาแล้วมาแล้ว
เหี้ยเออนี่ขอ kill สัก kill หนึ่ง
โอ้ ตายแล้วมั้งไหน
last shot
นั่นแหละ
solo queue
ตายแล้ว
ถึงเพื่อนจะลุมให้สองคนก่อนก็เถอะแต่กูก็ solo queue
เนี่ยอยู่
เอ้ย
นี่มันขึ้นไปมันขึ้นไป
อีดิน โอ้ว้าว
มา
ไปเลย
เฮ้ยเนี่ย
รับมันดีรับมันเออรับรับนี้กูโดนสโลว์
ลามมัน เออนะสวยนี่ไงกูเห็นไหมกูโอ้โหไอ้เหี้ยแม่ง มีประโยชน์ชิบหายเลยว่ะเดี๋ยวกูออกไกอาอีกชิ้นหนึ่ง
ไหน
ทอย เดอะทอย
โอ้โหไอ้เหี้ยไม่งจะตีความล่างกูนี่หว่า
กูพูดชื่อวงมาแต่กูร้องเพลงวงเขาไม่เป็น
ใช่เสียงเฟิร์สดีเลยจัด
ทำไมได้ว่าเน็ตของมันต่าง
อ้าเฮียช่วยกูด้วย
หอเน็ตกากไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
ใช่เน็ตหอไอ้เหี้ย
เอ้ย ใช้ในโทรศัพท์ดิ ไม่มี
โอ้ก็เหี้ยได้ไอ้สัตว์
เกี่ยวกับเดิมใช่ไหม
ใช้เน็ตโทรศัพท์มีมีแต่กูไม่ได้ใช้
โอ้ยเหี้ย
เอาสักสักตัวเฟิร์สสักตัว
มัน ดีกว่านะเพราะปกติกูเล่นกูใช้เน็ตโทรศัพท์อยู่ได้ สักตัวเหี้ยอะไรกูไปไม่ถึง
โอ้ยเฮียด้านล่างมันเกิดอะไรขึ้นวะน่ะ
ไอ้ยา โอ้ยกูโดนผลักไอ้เหี้ย
ยิง
ดีนะสตันให้หมด
ยิง
ขอสักทีเลยไอ้เหี้ย
ยิง ยิงยิง ไอ้เฮีย skill สองกู
โอ้ยเหี้ยอะไรเนี่ย
ไร้ประโยชน์
อื้อ
เออนั่นแหละฟลอเรนติโน
นี่ แหมทำ damage ไม่
โอ้โหไอ้เชี่ยเอ้ย
ทำ damage แบบน่ารักน่ารัก damage ไม่ค่อยจะมีอู้เฮียแฟตโอ้โหเฮียสวยโอ้โหสวยมากครับ
เงา โดนโดน
แต่ว่าเลนบนระเบิด
เชีย combo tank สองไว้เฮียป่วย
เออดีมากเอาหน้าไถมัน
ไปแล้วมันแตกทั้งสองป้อมแล้วแต่ป้อมสิบเอ็ด
เออดีดีดี ไม่เป็นไรกูจะได้ฟาร์มต่อ
เอารถถังเข้ามา อุ้มรถถังเข้ามาดิไอ้เหี้ย
เดี๋ยวมีทารอนแล้วเดี๋ยวกูซื้อของเอาตัวรอดเพิ่มอะ ฝั่งตรงข้ามไม่ได้ฆ่ากูแน่นอนอะแต่เกมเนี้ย
เดี๋ยว
ฟ้าเปิดฟ้าฟ้า
แต่ของแต่ damage กูไม่ค่อยจะมี
ออกนั้นก็ได้นั่นแหละ
ไปป้อมล่างด้วยไหมเนี่ยไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย
แล้วขอนะขอไอ้ป๋าขอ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 ได้โปรด
เสียงมึงดีเลยจัดเลยเหี้ยกูออกมาแล้วไอ้เหี้ย
เออ <laughs> เสียงมึง delay แบบสามวิอะพวกกูได้ยินอะ
อย่าอย่า
เออไม่มีใครมาเลนมาเลนบนใช่ไหม ล่างสี่ใช่ปะ
ไม่มี
ไม่มีไม่มีร่างเยอะมาก ร่างเยอะมากเออน่าจะถ้าเกิดกูนับเลขไม่ผิดอะนะ
ซิลล่างปะ ซิล ซิลกลาง มันจะขึ้นบนไหมวะ
ซิลกลางซิลกลาง
ถ้าถ้ากูจะโอ้ยไม่ได้วะป้อมป้อมไม่ได้
เฮ้ย อีลินไปแล้วอีลินไปแล้วอีลินไปแล้ว
มันขึ้นชิบหายแล้ว วิ่งวิ่งครับวิ่ง
เล่นกับซิลขึ้นนะเอ้ยซิลอยู่กลาง
เอ่อกูว่ากูต้องลงไปช่วยพวกมึงแล้ววะ
ไม่ต้องก็ได้
แต่ก็กลัวกลัวซิลพุ่มอะ ไม่อยู่ เอาได้เนี่ยมันไปบนสองอะ
โอ้ย
โอ้ยมันใส่กูเลยวะ
วิ่งเลย
ยังไง
วิ่งก่อน
จะดี
นี่โดนไป
มาไปการป้อมว่ะ
เอ้ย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 นี่โดนไปอีลิน สวย ยังไง ได้หรือเปล่าตรงนั้นโอ้โหมันไปหมดสตันไอ้เฟิร์ส สวย สักทางหนึ่ง
แยกทาง
โอ้โหไม่ได้วะ
เอ้าพวกมึงไอ้เชี่ย
เอาเหี้ยเอา
พวกกูสองคนเนี่ย
เออ
ไปกูแยกมากับกูไงเนี่ย
นะไอ้เหี้ย
พอพวกกูแยกมาทางนี้
อะไรเนี่ยไอ้เหี้ยเอ้ย
ไอ้เหี้ยแยกกับกูเฉยเลย
เอา
ไหวกันไหมนั่นน่ะ
โอ้ยไหวแต่จะฆ่ามันยังไง โอ้ยพวกมึงนี่ก็แยกมากันหมดเลยฮะ
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
แรนดอมสแลชไอสัตว์เรียบร้อยแตก
ปัญญาอ่อนไอ้เหี้ยเลือดแทบไม่ลด <laughs> ปัญญาอ่อน
Random Slash
อาเซกาใช้พริกไปแล้วนะ
กูเห็นกูกับไอ้เฟิร์สมาแบบไอ้เหี้ยแล้วใคร damage ไอ้เฟิร์ส
เออกูแยกมาสองคนกูงงเลยไอ้เหี้ยเอ้าไอ้ที่ที่เหลือหาย
ไอ้แยกไม่แยกมากูไงไอ้เหี้ย
ไอ้โดนโดน
ไอสัตว์เกมนี้ไม่ต้องหวังพึ่ง
ไอ้ห่าพวกมึงเห็นอะไรวะเนี่ยเมื่อกี้
damage จาก carry นะบอกเลย
เออยืนได้ก็ทำมันมี
เอา
damage แต่ว่าไอ้เหี้ย
อืมนี่ไงไอสัตว์ ยิงยิง
ตายละ
ยิง
กูกูจะกาด
ยิง โอ้โหเชี่ยแฟต
เหี้ยนะ
โอ้โหไม่รอดอยู่ดี
โอ้เชี่ยชิบหายโอ้โห
เชี่ยให้มันดูดเลือดไอสัตว์ต้องไอปันวะต้องไอปันวะต้องไอปันเว้ย
ไอ้เชี่ยเมื่อกี้เมื่อกี้กู flicker ไปแล้วเหรอติด
ต้องไอปันเว้ยเฮ้ยเราไม่ไหวไอปันเอาไหว เออนะอยู่ไปเตะเตะค่ะคือโอวาคือวาเดตาคา
เออเดี๋ยวก่อนนะ
เอาสักคนไอ้เหี้ยเออ
ตามาเฟรนอืมสวย มันต้องสองคนนี้จริงๆว่ะ ไฟเราจะชนะมันต้องมีสองคนนี้เว้ยเพราะกูไม่มี damage ไอ้เหี้ย
มึงคิดว่ากูมีเหรอ
เดี๋ยวนะ
มีเยอะกว่ากูแน่นอนอะ
เออถ้ามึงออกมึงออกแค่ชิ้นเดียวก็ได้ได้แล้วก็ไปออกไอ้ดาบนั่นน่ะอูเรียวแบนอะอูเรียวแบนอะอูเรียวแบน
ไม่ กูจะออกควัน กูจะออกควัน
ออกขวานเนี่ยนะไอ้เหี้ยมันจะมี damage ทำอะไรใครได้วะเนี่ยไอ้เหี้ย
เออ กูจะเอาตัวรอด
เออออกอูเรียวแบนเธอได้โปรดไอ้เหี้ยอูเรียวแบนก็เอาตัวรอดเหมือนกันได้เกาะเวทด้วย ถ้าจะเอากันจริงๆแล้วเอาอูเรียวแบน
อ่าก็ได้ก็ได้ก็ได้อูเรียแบนก็อูเรียแบน
เออนั่นแหละนั่นแหละดีมากดีมากกูบอยกูบอยไอ้เหี้ย
เออ แต่ชิ้นท้ายกูจะออกขวานนะ
เปิดตีแล้วนะ มามามาเปิดตีแล้วแต่เหลือแต่เหลือเคียวมันอะ
ไม่เท่าไหร่หรอกเคียวมันอะ
แตกอยู่ดี ดีไม่ไม่ไม่อยู่บนหลังม้าไม่น่ากลัวเฮียม้า โอ้ย
ซิวไอ้เหี้ย
กูตามไอ้ปันทันไหมเนี่ยโอเค เอาละดักซิวเรียบร้อยโดนตันสัตว์
มานี่ไอ้สอง
โอ้โหตายโอเคสวย ปาบโดนโอ้โดนกูเข้าไป
มันกูมันไอ้เหี้ย
มอบเลยเฮียมอบเลย
เออไอ้สัตว์ ยิงไม่แรงแต่ยิงนะลิงไม่แยงเฮ้ยลิงยิงยิงไม่พูดเลยยิงไม่แรงแต่ยิงอยู่นะครับโอ้โห
เฮียมอบเลย
triple kill ไอ้นี่ขนาดกูยิงไม่แรงนะเนี่ย
โอ้ยเชี่ย กูโดนปืน ป้อมจริง
เออ
โอ้โหเพื่อนลุมซอยขนาดนี้
นี่ไง
ถ้าเกิดมึงไม่ได้นะไอ้เหี้ย
แน่นอน
นี่มันน่านะไอ้เหี้ย
เฮ้ย นี่นี่นี่เห็นไหมโอ้โหอีลินซิล อะไรวะไอเทนก้าไม่ได้แดกสักตัว
แล้วใครทายพวกกันให้มึงไงเหี้ย
ชิวยังเป็นเคยมันเคยเป็นแก๊งเรียนมึงวะไอ้เหี้ย ชื่อมันเคยเป็นแก๊งเรียน มึงไม่แน่ไอ้เหี้ย กูไม่เห็นไฟเลยนะ
รู้รู้ไหมว่าทำไมการที่มึงเล่นง่ายอะ
เอ้ยมันมาแก๊งกู
นี่อะไร
ซิวอยู่กูไง
มันมาแก๊งกูสองทีด้วยกูแฟดหลบได้ทั้งสองทีเลยอะ
โคตรแปลกซิล
เจอสเต็ป วัดเซาหลินกู
ซิลลงมาล่างตลอดเลยเหี้ยโคตรงง
มึงอยู่กูไงกูเอากอของมึงไปให้หมดแล้วไง
เอ้ยแต่
ตอนนี้เอสิบสองเยอะกว่าโลมอีกไอ้เหี้ย
Stuart มัน
โคตรเหี้ย
แต่จริงตัวมึงก็ไป support อยู่แล้วไม่ใช่เหรอวะ
เฮ้ยเป็นเมดไอ้น้องอย่าง
อ๋อโอเค
ตัวกูนี่แหละ support ของแท้เลย
ไม่รู้วะ
นี่รับ damage ห้าหมื่นโอ้โห Damage เยอะกว่าฟอร์เรนอีกอะ
อันเป็นศพเล็ก
แต่ทำ damage นี่คือเอ้ย damage ก็เยอะอยู่
ฟลอเรนติโน แต่ตอนนี้ฟลอเรนติโนเราก็ทำดีอยู่นะ
โอ้โหนี่ เอ้ยมันโอเค
ก็ลำได้อยู่นะ
ไม่แย่ด้วยก็
ทำได้ทำได้
ก็คือไฟไฟไฟชนะนี่คือมีเพราะเพราะว่ามีไอ้ปันกับฟอร์เรนเลยด้วย ถ้าไม่มีสองคนนี้นี่คือหลายไฟน่าจะแตก เพราะ damage กูต้นเกมไม่มี เริ่มมามี damage ตอนหลังได้ทารอน
เป็นซีซีไอ้เหี้ยทำซีซีได้
ทำได้แล้วไอ้เหี้ยมึงจะเล่น damage ต้นเกมมึงก็ต้องรับความเสี่ยงที่มึงจะโดนฆ่าตายอะ
เออ แต่นี่ไม่โดนนะครับ โอ้โห ผมแฟดหลบได้หมดเลย อีลินเขาไม่อีลินมันไม่กล้าเล่นกับกูด้วยแหละ
เอ้ย
อีลินมันแบบไม่ใส่กูเลยอ่ะ
กูโคตรฮาเลยไอ้จังหวะกูรอดกูรอดไอ้
ไม่ ไม่ใช่อีลินไม่ใส่กู อีลินเล่นกายภาพไอ้เหี้ย
อีเลนกายภาพมันตีป้อมเก่งกว่าไง
โคตรขี้โม้ไอ้เหี้ย
โอ้ถ้าไม่เล่นอีลินเวทกูแน่แตกในเลนมาหลายตัวอยู่นะ
แต่ มันก็ไม่น่าจะมาตีป้อม
โดนบูมติ๊ก โดนอาโกนี่
ได้ไม่สมควรอ๋อคอนี่ชิ้นแรกยิงใส่มือถ้าไอ้ลูกศรนั้นโดนมือกูบอกเลยครึ่งหลอด
โอ้โหไอ้ถ้าเส้นตรงโดนนะมึงเอ้ยร้องอ่ะ
เออโอ้ เรียบร้อยไอ้สัตว์กูนอนอ่ะ
เส้นตรง
ก็ถือว่าเกมนี้ก็ถือว่าโชคดีไปนะ